สวัสดีค่ะ วันเบาๆ ทุกเช้าหรือทุกเย็นมาฝึกโยคะกันค่ะ โยคะเป็นการเหยียดยืดร่างกายให้กลับมาสู่ความสมดุลทั้งแขนขาไหล่เราต้องหมุนเป็น ขาเราต้องหมุนเป็น สะโพกเราต้องเปิดเป็น เราต้องหมุนต้องบิด ต้องก้มเอียงแอนบิดร่างกายทุกส่วนให้ครบส่วน แล้วก็ต้องทำทุกวันด้วยนะคะ เพราะเรามนุษย์เราเกิดมาร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อนั่งเฉยๆ ยืนเฉยๆ หรือนอนเฉยๆทั้งวัน แต่เราเกิดมาเพื่อให้เราขยับเขยื้อนร่างกาย กระดูกทุกส่วนของร่างกายสร้างมาเพื่อให้เราเกิดความขยับเขยื้อนหมุน อยากหมุน อยากเปลี่ยน อยากอยากจะแบบอยากจะเดิน อยากจะ active นี่คือความเป็นธรรมชาติ นี่คือความสุขของชีวิตค่ะ มาฝึกโยคะค่ะ โยคะให้พวกนี้ได้ทุกอย่างนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ให้ความสุข ให้ความสมดุลของร่างกาย ให้กลับมาแล้วรู้สึกว่าสดชื่น กระปรี้กระเปร่าทุกๆวัน มีความสุข มีแรงบันดาลใจ มีพลังงานในชีวิตเยอะแยะมากมายค่ะ มาฝึกโยคะกันนะคะ